ผลตอบแทนของบุพเพสันนิวาสค่ะ เรียกได้ว่าบุพเพสันนิวาส2ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ใหญ่ที่ GDH และบอดคาสต์ไทยเทเลวิชันเอง ล่าสุดทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ อย่างเวียดนามเองเนี่ยแซงหน้าเรื่องเฟรนด์โซนไปแล้ว ครองตำแหน่งภาพยนตร์ไทยที่ทำเงินสูงสุดยาวนานถึง 3 ปีกันเลย ตามข้อมูลของ Box Office ประเทศเวียดนามชี้ว่าภายใน 14 วัน ที่มีการเข้าฉายของบุพเพสันนิวาส2ของโรงภาพยนตร์ ก็ขึ้นแท่นเป็นภาพยนตร์ไทยที่ทำเงินสูงสุดไปเลยค่ะ ตลอดกาลที่ประเทศเวียดนามโดยการทำรายได้ของ Box Office อยู่ที่ 62,000 ล้านดอง หรือราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2.6 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 97.63 ล้านบาทของไทยค่ะ แซงหน้าภาพยนตร์ไทยอย่างเฟรนด์โซน ระหว่างสิ้นสุดทางเพื่อน ที่ครองตำแหน่งภาพยนตร์ไทยทำเงินสูงสุดยาวนานกว่า 3 ปี ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นผลงานคุณภาพจริงๆแหละค่ะ